อาร์เนอร์ชล็อตนะครับยอมรับว่าเขามีส่วนในการวางแผนผิดนะครับในครึ่งแรกที่ทำให้ลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีนะครับขณะที่เซตพีซเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงและหนึ่งในนักเตะที่ผิดพลาดในช็อตเสียประตูท้ายเกมนะครับอาร์เนอร์ชล็อตพูดปริศนาธรรมเอาไว้มาสรุปข่าวลิเวอร์พูลกันครับรวมประเด็นเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้พาเลซ1-2 กับโค้ชแอ็คในสรุปข่าววันนี้28 กันยายนครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Control 66 นะครับกับดักยุงตัวเทพจากเกาหลีนะครับใครที่สนใจกับดักยุงที่ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับดักยุงได้มากมายนะฮะนี่เลยครับ Control 66 นั่นเองนะครับ ก็ เสียบปลั๊กค้างไว้นะดักยุงได้แบบเป็นเบือแบบนี้นะครับแต่ว่าค่าไฟเพียงแค่เดือนละ10 กว่าบาทเท่านั้นนะครับราคาอาจจะสูงก็ตามตัวท้องตลาดทั่วไปเล็กสักเหมือนกันอะแต่คุณภาพเห็นไหมมีการทำวิจัยทำอะไรมาแล้วว่าดีกว่านะครับใครที่สนใจนะครับก็เชิญเลยนะครับมา 02 นะครับ 408 9882 นะครับแล้วก็สแกน QR Code แอดไลน์แฟนเพจ Facebook เข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยหรือที่ผมแปะตะกร้าไว้ให้ของ Control 66 นี่ก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ผมอย่างที่ผมบอกบ้านผมก็ใช้นะฮะนี่อันนี้ผมเองนะหลังบ้านดักได้เป็นเบื่อครับมาทีนี้ มาดูกันที่ ประเด็นจากสื่อแล้วกันนะครับหลังเกมเราพูดกันไปเยอะแล้วแบบรายละเอียดในเกมเรามาพูดเก็บตกดีกว่าเอาเริ่มสื่อก่อนแล้วค่อยไปสัมภาษณ์อาร์เนอร์ชล็อตเหมือนเดิม 5 ประเด็นจากสื่อ This is Anfield โดยเดวิดลินส์นักข่าวสายหงแดงนะครับ เอาเรื่องแรกก่อนนะครับก็คือพลาดนะครับการวางหมากการคิดแผนมาเอาฟลอเรนเวียตหุบเข้ามาเล่นข้างในเดี๋ยวเราจะมีบทสัมภาษณ์อาร์เนอร์ให้เขาอธิบายเรื่องนี้ด้วยนะแต่เราพูดคร่าวๆก่อนว่าสื่อก็เห็นแบบนี้เหมือนกันว่าเนี่ย เอาเวียตหุบเข้าไปเล่นเป็นเหมือน 4-2-2-2 แบบเนี้ยไม่ work แล้วเราก็ ครึ่งแรกเนี่ยเราโดนพาเลซสร้าง XG ได้ 1.6 ในขณะที่ลิเวอร์พูลเราสร้าง XG ใส่ พาเลซได้แค่ 0.38 ซึ่งน้อยมาก กลายเป็นพาเลซที่สร้างโอกาสได้มากกว่าเราด้วยซ้ำในการเล่นแบบนี้ ต่อมาครึ่งหลังเราเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ดีขึ้น กลับไปเล่นในสิ่งที่ควรเป็นคือมีปีก2ข้างแล้วไม่ได้ปีกข้างเดียวแล้วแล้วก็ขึ้นเกมได้2ฝั่งแล้วก็ฟลอเรนเวียก็กลับมาเล่นเป็นตัวอิสระ playmaker เหมือนเดิมทำให้ดีขยับดีขึ้นเลยลิเวอร์พูลมีโอกาสถึง14ครั้งในครึ่งหลังนะครับโอกาสมากกว่าแล้วก็ สร้าง XG ได้เพิ่มขึ้นเป็น 1.87 เลยครับ ในขณะที่พาเลซเหลือแค่ 0.86 ก็คือแบบตัวเลขมันกลับข้างเลยครึ่งหลังลิเวอร์พูลดีขึ้นแต่เราดันมาโดนท้ายเกมลูกยิงของเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ข้อที่3ครับเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลยังคงต้องหา balance เรื่องการเล่น set piece ต่อไปยังไม่ดีครับเรื่องการทำประตูก็ยังทำไม่ได้แต่เสียประตู set piece ช่วงหลังกลับบ่อยขึ้น คือมันนับหมดนะครับจะทุ่มไกลเข้ามาแล้วก็เป็นจังหวะเก็บตกจังหวะ2จังหวะ3มันก็นับว่าจุดเริ่มต้นมาจากการรับมือ set piece นะครับ จะเตะมุมฟรีคิก จะทุ่มไกลมันคือลูกนิ่ง set piece มันคือลูกนิ่งถ้าแปลเป็นไทยนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นจุดที่ลิเวอร์พูลต้องปรับอาร์เนอร์เดี๋ยวอาร์เนอร์ก็พูดเรื่องนี้ด้วยข้อที่4ครับ เมื่อไหร่ฟลอเรนเวียตนะครับจะ ฟลอเรนเวียตที่เราคาดหวังจะมาถึงเสียทีก็คือฟลอเรนเวียตที่สามารถสร้างความแตกต่างเป็นตัว playmaker แบกเราได้หรืออะไรก็ตามณวันนี้ยังไม่มาโดยเฉพาะครึ่งแรก นะฮะ เวียตสร้างค่า XG ได้แค่ 0.04 ครึ่งแรกเนี่ยไม่อะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าครึ่งหลังดีขึ้น แต่นั่นก็คือสิ่งที่แฟนบอลก็ยังคงต้องรอต่อไปว่าเมื่อไหร่เวียตที่เราทุ่มเงินซื้อมาจะเป็นเวียตในเวอร์ชันที่เราคาดหวังจะเห็นนะครับ ข้อที่5เขาบอกว่าไม่ใช่แค่มาร์คเกอีเท่านั้นที่แบบโอ้โห เนี่ยเราต้องเอาให้ได้อะไรแบบนี้นะก็คือเราเห็นแล้วนะว่ามาร์คเกอีสุดยอดจริงเสียดายที่ ซัมเมอร์มันวืดไปด้วยเหตุผลแบบบางประการอย่างที่เราทราบกันเนาะแต่เขาบอกว่าไม่ใช่แค่มาร์คเกอีครับอดัมวอลตันเนี่ยคือแบบ นี่ก็น่าเอา เป็นนักเตะที่กองกลางที่ครบเครื่องมากเลี้ยงได้สร้างโอกาสได้เข้าปะทะดวลบนพื้นได้หมดเราเห็นว่าวอลตันเนี่ยเก็บหมดเลยแดนกลางเมื่อวานนี้ คือกราเฟนแบกเราก็เก่งอะแต่ถ้าเรามีตัวที่สามารถช่วยหรือมาเล่นกับกราเฟนแบกได้เพิ่มขึ้นในอนาคตนะ ผมคงไม่ได้พูดว่ามกราคมนี้มีลุ้นอะไรหรอกแต่ว่าซัมเมอร์ถัดไปอะไรแบบเนี้ย ผมว่าวาตันก็ยังมีโอกาสย้ายได้อยู่แต่มกราส่วนใหญ่พาเลซไม่ปล่อยใครง่ายๆหรอก โดยเฉพาะนักเตะที่เป็นตัวหลักสัญญายังเหลือเยอะๆแบบอดัมวอลตันแบบนี้นะครับก็ว่ากันไปนี่คือ5ข้อครับทีนี้เมื่อวานเรื่องที่เราพูดกันในไลฟ์สดนิดนึงก็มีคนบอกว่า เคอร์เคสทำไมมันไม่เคลียร์ขวาออกไปเลยลูกนี้ทำไมถึงหมุนตัวแล้วก็เคลียร์ออกซ้ายเป็นเสียลูกทุ่ม ก็มีภาพที่อาจจะทำให้เห็นว่าอ๋ออาจจะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าเราจะเห็นภาพบนครับว่าฟานไดอะตอนบอลมาลูกนี้กำลังเข้าเท้าขวาเคอร์เคสอะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าฟานไดชี้ไม้ชี้มือเนี่ยหมายถึงว่าเคลียร์ออกข้างตะโกนสั่งว่าเคลียร์ออกข้างหรือหมายถึงว่าเฮ้ยมีตัวบีบด้านนู้น มันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองแบบเนาะ แต่คนก็ชี้อ๋ออาจจะเป็นเพราะเนี่ยแหละเพราะฟานไดชี้ไม้ชี้มือทำให้ตัวของเคอร์เคสหมุนตัวแล้วก็ เคลียร์ออกข้างไปเป็นลูกทุ่มแล้วก็เราก็มาเสียประตูในลูกช็อตจากนั้นแต่ก็มีคนแสดงความเห็นซึ่งผมก็มองแบบมันก็มองได้สองมุมจริงอีกมุมนึงก็คือแต่เอาจริงการเคลียร์ออกข้าง มันก็ไม่ได้แย่เสมอไป เราควรมาพูดที่ว่าเรารับมือกับลูกทุ่มไกลรับมือกับลูกตั้งรับในช็อตสุดท้ายนั้นไม่ดีมากกว่าไหม คือสมมติเรารับมือลูกนั้นได้เขาทุ่มไกลเข้ามาแต่เราก็เก็บกินได้แล้วก็เตะทิ้งไปได้หรืออะไรก็ตามอ่ะ เราก็ไม่เสียประตูแล้วก็คงเสมอ 1-1 ได้1แต้มออกมาแล้ว แต่มันเป็นเพราะว่าเรารับมือไม่ได้ เราจะไปโทษกับการเคลียร์ออกข้างจริงเหรออันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่มีแฟนบอลในโลกออนไลน์ตั้งคำถามแล้วผมก็เอาจริงเพราะเราหัวร้อนนั่นแหละว่าแพ้แต่ว่า เราก็เลยไปโทษทุกๆช็อตเลยที่อะไรพลาดก็ตามแต่ผมว่าไอ้การเคลียร์ออกข้างเอาจริงมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น หลักๆผมว่าไอ้รับมือลูกที่ทุ่มเข้ามาไม่ได้เนี่ยผมว่าอันนี้ทุเรศกว่ามันคือการแบบเล่นรับกันเป็นทีมครับทีนี้ ก่อนจะไปบทสัมภาษณ์อาร์เนอร์ สล็อตนะครับมาดูโปรแกรมการแข่งขันอีกนิดนึงแล้วกัน ก็คือจะได้รู้วันที่วันอังคารเราไปเยือนกาลาตาสลายนะครับที่แรมส์พาร์คนะครับที่ตุรกี จากนั้นวันเสาร์ครับก็จะเตะคู่ 5 ทุ่มครึ่งเจอกับเชลซีครับไปเยือนบ้านเชลซีนะฮะก็จะเป็น2เกมก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติอีกรอบหนึ่ง นะครับก็มี2เกมให้แก้ตัวสำหรับลิเวอร์พูลนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตฝากกดไลค์กดแชร์สักนิดนึงแล้วกันนะครับอาร์เนอร์ สล็อต เอาทีละเรื่องเอาเรื่องการจัดแผนผิดก่อน การแบบวางแผนครึ่งแรกผิดอาร์เนอร์เหมือนจะยอมรับไกลๆนะครับอาร์เนอร์บอกว่าโอ้โหแผนแรกของเราเนี่ยเราต้องการที่จะ overload ตรงกลางสนามแล้วก็ให้ฟลอเรนเวียตเนี่ยหุบเข้ามาเล่นตรงกลางนั่นคือเหตุผลที่ผมไม่ใช้โคดี้กักโปออกสตาร์ตตัวจริง แล้วใช้เป็นแบบตามเซตที่เห็นแล้วเอาเวียตมาเล่นด้านซ้ายแล้วหุบเข้ามา แต่พอเราพลาดโดน0-1ก่อนแล้วรูปเกมก็ไม่ดีเนี่ย นะผมก็ต้องเลือกเปลี่ยนเกมในช่วงครึ่งหลัง ก็คือต้องเอาแบดลี่ออกแล้วขยับเอาโซโบมาเล่นแบ็คใช่ไหมล่ะแล้วก็ทีนี้ใส่ปีกก็คือใส่กักโปลงไปมันต้องมีปีกสองฝั่งแล้วพอต้องเล่นเกมรุกในครึ่งหลัง เวลาผ่านไปเราก็รุกดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าพอประตูมันยังไม่มาเราก็ต้องเสี่ยงมากขึ้นเราก็ส่งตัวรุกลงไปมากขึ้นก็คือส่งริโอกับส่งเคียซ่าลงไปเพื่อ ทำประตูตีเสมอให้ได้ และเราก็ทำได้เราสมควรได้ประตู1-1ที่เราทำมา ครึ่งหลังโดยรวมเรามีโอกาสที่จะได้จากทั้งฟลอเรนเวียสได้จากทั้งอิซักนะมีโอกาสจะได้จากทั้งสองคนเลยดังนั้น ก็จะเห็นได้ว่าเอาจริงตั้งแต่การแก้เกมหมากแรกส่งกักโปลงมาเกมเราก็ดีขึ้นทันที อิซักกับเวียสเกือบยิงได้ส่วนครึ่งแรก มันไม่เป็นแผนที่เราวางไว้มันไม่เป็นไปตามที่เราหวังไว้ก่อนเกมเลยเนี่ยเป็นเหมือนการยอมรับไกลๆนะครับว่าก็วางแผนผิดแล้วสถิติเพื่อนๆดูค่า XG นะครับครึ่งแรกของเรา ค่า XG คือ 0.37 นั่นแปลว่าสร้างโอกาสได้น้อยมากจนแทบยังไม่ถึง1อ่ะ แต่ในขณะที่ XG ในครึ่งหลัง 1.87 นั่นแปลว่าเกือบ2ลูกที่เป็นค่าการสร้างโอกาสที่ว่าน่าจะยิงได้เกือบ2ลูก แต่เราก็อาจจะมีช็อตไม่เฉียบคมในลูกของอีซักลูกของฟลอเรนเวียที่แบบจ่อๆไม่เข้าอะไรแบบนี้นะฮะก็ว่ากันไป อาร์เนอร์พูดอีกครับว่าครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นดีกว่าครึ่งแรกเยอะมากเลยนะเราสร้างโอกาสได้การมาเยือนพาเลซไม่ง่ายที่จะสร้างโอกาสแต่เราทำได้ในครึ่งหลังเราทำได้ในเวลาที่จำกัดแต่เราก็ดันมาเสียประตูจากลูกเซตพีซซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง รวมไปถึงการเล่นครึ่งแรกที่น่าผิดหวังด้วย ทีนี้มาพูดกันลงลึกกันที่เรื่องของการเล่นลูกตั้งเตะครับ อาร์เนอร์บอกว่าลูกเซตพีซที่เราผิดพลาดเนี่ย ถ้าคุณอยากแข่งขัน ในพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกในลีกเนี้ยคุณจะต้องหาสมดุลในเรื่องของลูกตั้งเตะให้ดีมันเป็นหนึ่งจุดเด่นของเรานะเมื่อซีซั่นที่แล้ว เราไม่ค่อยเสียประตูลูกนิ่งบ่อยเท่าไหร่ในเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่ปีนี้เรากลับเสียลูกตั้งเตะ บ่อยมาก ขึ้นทั้งๆที่เพิ่งเริ่มสตาร์ทซีซั่นเราเสีย2ประตูเลยในเกมเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจากลูกตั้งเตะ เราเสียอีก2ลูกในเกมเนี้ยที่เราแพ้พาเลซ นั่นแสดงเห็นว่าลีกนี้ ลูกเซตพีซสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เรามาเสียประตูในช่วงทดเจ็บมันไม่ใช่เรื่องดีเลยแต่ผมจะไม่บ่นเรื่องนี้เวลาที่ทดเกินมาจาก 90+6 เป็น 90+7 มันแฟร์หยุดมันแฟร์แล้วล่ะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนตัวเพิ่มกันในช่วงเวลานั้นมันก็ต้องบวกเพิ่มอีก30วิแต่หลักๆสำคัญเลยอาร์เนอร์บอกว่าคือการ รับมือกับลูกตั้งเตะมากกว่า ในช่วงท้ายเรารับมือกันไม่ดีเราควรรับมือกับลูกทุ่มได้ดีกว่านี้เราต้องเรียนรู้จากเกมเหล่านี้ที่เราผิดพลาดเราได้อะไรเยอะจากเกมแบบนี้แหละเราต้องเรียนรู้จากมัน ทีนี้ครับอาร์เนอร์มีพูดเอาไว้ ปริศนาด้วยว่า เขามองว่ามันมีหนึ่งในนักเตะของลิเวอร์พูลเขาก็ไม่ระบุชื่อนะรอบนี้เขาก็ไม่ระบุชื่อแต่เขาก็พูดว่ามีหนึ่งในนักเตะที่คิดแต่จะเล่นเกมโต้ในจังหวะทุ่มสุดท้ายนั้นมากเกินไปฟังที่อาร์เนอร์พูดก่อนนะอาร์เนอร์บอกว่า เราเนี่ยต้องโทษตัวเองที่เราป้องกันไม่อยู่มีหนึ่งในนักเตะของเราที่พยายาม จะวิ่งไปข้างหน้ามากกว่าที่จะคิดเล่นเกมรับอะพยายามจะแบบดิ่งตัวเองไปข้างหน้ามากเกินไปเหมือนพยายามจะเล่นเกมโต้พยายามจะเอาประตูชัยแต่ซึ่งมันไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าเรากำลังเวลามันจะหมดแล้วมันเป็น97แล้วมันคือแบบช่วงทดเกินมาแล้วด้วย เราต้องโฟกัสกับเกมรับให้ได้ก่อน หนึ่งในนักเตะที่ผมพูดถึงเนี่ย ของเราเนี่ยทำให้ พยายามจะคิดแต่โต้กลับแต่ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เราเสียประตูชัยให้กับพาเลซและแพ้ในเกมนี้นะครับ ซึ่งโลกออนไลน์ก็มีการเดาครับวิเคราะห์กันเอ๊ะจะเป็นโจนส์หรือจะเป็นฟิมปงนะหรือจะเป็นกักโปนะ เพราะว่า ในช็อตเนี้ย ช็อตที่ บอลจังหวะ2กำลังเด้งกลับเข้ามากรอบอีกครั้งนึงเนี่ย มีประมาณ3คนที่พยายามพุ่งไปข้างหน้าที่เห็นไหมลูกศรที่ผมวงเอาไว้1ใช่กักโปมั้ยคิดว่าถ้าผมมองไม่ผิดนะมันคือกักโป2คือโจนแล้วก็3คือฟิมปงแต่อาร์เนอร์ชอตใช้คำว่า one of our นั่นแปลว่า1ก็ต้องเดาว่า1ใน3คนนี้คือใคร แต่ผมก็เลยต้องแบบผมก็เลยไปเปิดคลิปดูเว้ยคลิปไฮไลท์ดูแบบละเอียดเลยเว้ย เพื่อนๆลองดูภาพนี้ อันนี้คือช็อตที่ทุ่มเข้ามาแล้วแล้วก็เป็นบอลจังหวะ2ที่มงย้อนกลับเข้าไปเสา2นะมงย้อนกลับเข้าไปตรงเสา2แล้วช็อตนี้มันเป็นโจรแย่งมงกับใครนะผมจำไม่ได้แล้วแล้วโจรนะแย่งมงแพ้ซึ่งผมมองว่าช็อตเนี้ย ไม่ใช่โจรเพราะโจรนะเป็นคนแย่งมงสกัดแต่สกัดผิดเหลี่ยมนั่นแปลว่าโจรมันแค่ โจรมันได้หม่งว่าผมก็มองตาผมก็มองไม่ค่อยดีหรือว่าเป็นอีกคนนึงได้หรือเป็นพาเลตที่ได้หม่งชงก็ไม่รู้สักอย่างอ่ะแต่ที่แน่ๆโจรอ่ะมันขึ้นหม่งอยู่ช็อตเนี้ยนะส่วนกักโปอ่ะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของเสาสองอยู่แล้วดังนั้นผมขอสรุปเลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดหลักฐานให้ดูว่า มันมีเว็บไซต์เจ้าหนึ่งเหมือนกันที่เขาก็เดาว่า เขาก็เดาว่ามันเป็นฟิมปงนะขอซูมเข้าไปเลยแล้วกันนะผมเดาว่าเป็นฟิมปง และเพื่อนๆลองไปหาคลิปดูนะครับ ฟิมปงอ่ะ มันพยายามจะทะยานขึ้นไปข้างหน้าครับ นะพยายามจะทะยานขึ้นไปข้างหน้าในช็อตเนี้ยช็อตที่บอลจังหวะ2กำลังโค้งเข้ามาแล้วพอโจรหม่งแพ้ปุ๊บ ตัวของฟิมปงอ่ะ อยู่ห่างจาก เอ็นเคเทีย แล้วอ่ะคือเหมือนแม่งพยายามจะเล่นเกมโต้แหละพยายามคิดว่าถ้าช็อตนี้เราชนะได้บอลอ่ะมันจะวิ่งโต้ขึ้นไปก็เอาจริงเจตนาก็คือพยายามจากสักช็อตหนึ่งแหละแต่อย่างที่อาร์เนอร์บอกว่า มันเวลาไม่เหลือแล้วต่อให้วิ่งอ่ะอาจจะโดนเป่าหมดเวลากลางทางก็ได้มันไม่ได้มีประโยชน์ถ้า ขึงอยู่ข้างหลังพยายามมองตัวพยายามเล่นเกมรับให้ดีกว่านี้ช็อตนี้ NKT อาจจะไม่ได้ยิงง่ายขนาดนี้เราจะเห็นเลยว่าพอ NKT ได้บอลอ่ะฟิมปงยืนห่างไปแล้วทั้งที่ตอนแรกอ่ะประกบกับ NKT นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ดิดิสันฟิลเขาก็มองว่าเป็นฟิมปงนะเนี่ยผมมาดูข่าวที่เขาก็ตัดเป็นประเด็นเอาไว้ แป๊บนึงนะผมขอหาก่อนอยู่ไหนวะเนี่ยWe of deserve อ้าวนี่เขาบอก Arne Slot say one player what เนี่ย what too often แล้วซึ่ง ดิดิสันฟิลเขาชี้นำด้วยภาพว่าน่าจะเป็นฟิมปง เนี่ย นี่แล้วเนี่ย เหมือนเขาก็พยายามชี้นำว่าเป็นฟิมปงไม่ได้แบบไม่ได้ถึงขั้นว่าฟันธงนะแต่เหมือนเขามีสัญญาณว่าดิดิสันฟิลก็คิดว่าน่าจะเป็นฟิมปงครับแต่ว่าจะเป็นใครก็ตามสุดท้ายเราก็คงต้องมานั่งปรับปรุงกันว่ามันคือความผิดพลาด ของทีมโดยองค์รวมทั้งหมดแหละทั้งการเล่นไม่ดีโดยรวมในเกมนี้ทั้งลูกเซตพีซที่รับกันไม่ดีหรืออะไรก็ตาม เราคงต้องกลับไปแก้ไขอย่างที่อาร์เนอร์บอกครับ ก่อนจะลากันไปครับฝากเสื้อช่องโคตรแอ็คไว้ด้วยวันนี้28กันยายนแล้ว30กันยายนก็น่าจะปิดพรีออเดอร์แล้วนะครับก็สิ้นเดือนนี้ปิดพรีออเดอร์แล้วมี เสื้อรุ่น All in Hunt It All นะครับ ทุ่มหมดหน้าตักล่าให้สุดอะไรประมาณนั้นนะครับนี่เลยมีสีเทามีสีดำกับสีครีมนะฮะสีครีมนี่ขายดีมากๆนะรีบๆมาพรีออเดอร์สั่งซื้อกันได้ปิดพรีออเดอร์ปุ๊บเดี๋ยวก็สั่งผลิตอีกประมาณ10วันแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆถึงมือนะฮะ ก็ใครที่สนใจราคาเริ่มต้น465บาทเป็นเสื้อ oversize นะครับเข้าไปดูไซส์ได้นะครับรายละเอียดไซส์เข้าไปสอบถามกันในแอดไลน์ได้ก่อนนะครับสแกน QR Code ตามนี้เลยนะครับเนี่ยแคปภาพแล้วก็สแกนได้เลยหรือแอดนะ @504rysdj ก็มาพรีออเดอร์กันได้นะครับใกล้ที่จะปิดพรีออเดอร์อีก2วันแล้วนะครับนะครับก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้หมดเวลากดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้วันนี้หมดเวลาครับลาเพื่อนๆไปกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตาม